กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ NIA ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยพันธมิตรจากภาครัฐและเอกชนกว่า 50 องค์กร จัดงานแถลงข่าว การจัดนิทรรศการ อุบลอาร์ตเฟส 2024 เพื่อสนับสนุนต่อยอดผลักดัน และเสริมสร้างศาสตร์และศิลป์ ชูอัตลักษณ์ท้องถิ่นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมสื่อการจัดแสดงให้สอดรับกับสังคมดิจิทัล และคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ ให้มีความเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน โดยงานนี้ค่ะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ ณ โรงแรมยูโฮเทล อุบลราชธานีค่ะ
ค่ะก็งานอุบลอาร์ตเฟสปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคมนะคะซึ่งเป็นงานที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับทางจังหวัดอุบลหอการค้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏและบุคลากรในพื้นที่ทั้งหมดนะในการจัดโชว์นวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ art หรือ art tech โดยเฉพาะเรื่องศิลปวัฒนธรรมนะซึ่งเราจัดมาทั้งหมด 3 ปีแล้วนะคะปี 63 ปี 65 และปีนี้ก็คือปี 67 ซึ่งอยากเรียนเชิญทุกท่านว่างานนี้ท่านจะเห็นของดีของภาคอีสานในเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมและเรื่องของเรื่องอาหารที่ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วทำให้ท่านได้เห็นว่าของดีเมืองอีสานเป็นอย่างไรซึ่งวันนี้ก็มีท่านผู้ว่ามาด้วยนะคะเชิญ
ครับก็อยากจะเชิญทุกท่านไปเที่ยวนะครับงานอุบลอาร์ตเฟส 2024 ที่จะถึงนี้นะครับโดยเฉพาะเราไปที่งานนี้เรายังไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่ผาชนะใดนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามที่ผาแต้มนะครับ 3,000 โบกแล้วก็ที่โซลาร์เซลล์นะครับไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธรก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับพวกเราชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกภาคส่วนพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพต้อนรับท่านไปอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัยครับ
นะคะถ้าถามว่าจัดงานที่ไหนนะคะงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมยูโฮเทลและบนที่ของถนนอุปราชนะคะซึ่งตรงนั้นท่านจะเห็นศิลปะวัฒนธรรมจากในรั้วของเด็กมหาลัยคนรุ่นใหม่รวมถึงศิลปินแห่งชาติต่างๆรวมถึงงานแกะสลักนะ น้ำแข็งนะซึ่งเป็นแชมป์ของที่ต่างประเทศเลยแล้วก็รวมถึงเรื่องของมีทั้งเทียนพรรษาที่มีการโชว์ศิลปะต่างๆซึ่งเดี๋ยวให้พี่โจ้ไฮไลท์ที่นึงว่ามีอะไรเด็ดๆครับพี่
ครับผมก็อยากเรียนเชิญไป สิ้นปีนะครับ 13 ถึง 15 ธันวานะครับ ไป อุบลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมหานครแห่งกาแฟไปนะฮะตอนนี้ไปจิบกาแฟอร่อยๆ เสพงานศิลปะนะครับ แล้วเจอกันสิ้นปีครับ
เจอในหลากหลายมิติมากอย่างเมื่อกี้แค่พิธีของการแถลงข่าวเรานะเราก็เอาจากงานที่เราเขียนมันธรรมดานี่แหละสามารถทำดิจิทัลแล้วก็โชว์สิ่งเหล่านี้ทุกท่านจะได้เห็นนะว่าท่านวาดด้วยมือธรรมดาเนี่ยเราแปลงได้ยังไงบ้าง NFT นะงานศิลปะสามารถอยู่ในรูป NFT ในการทำแพลตฟอร์มในการขายในระหว่างประเทศได้อย่างไรบ้างรวมถึงได้เห็นเรื่องของ AI นะ AR เรื่องของต่างๆแล้วก็รวมถึงเรื่องของศิลปะของผู้พิการต่างๆด้วย คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ใส่คำว่า innovative เข้าไป เพราะเราคิดว่าเรื่องของ innovative เนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ฉะนั้นเราใช้คำว่าอุบลอาร์ตเฟสเพื่อให้มันคำมันกระชับนะในการที่เวลาเราพูดเนี่ยอุบลอาร์ตเฟสมันจำได้ง่าย แต่ข้างในทั้งหมดนะมันก็คือ innovative ที่เข้าไปว่าจะทำนวัตกรรมอย่างไรได้บ้าง ถึงแม้ว่างานนี้จะเริ่มจากการที่ทำสำนักงานนวัตกรรมชาติ แต่เราอยากให้ชื่อเป็นกลาง และทุกคนสามารถ add on ได้ creative productivity หรือเป็นเรื่องของ industry อะไรสามารถใส่ได้หมดก็เลยใช้คำกลางๆว่าอุบลอาร์ตเฟสไปก่อน